คำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมเป็นอย่างยิ่ง
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะฮะในช่อง Win Win Channel V300 นะครับ อ่ะวันนี้ก็มาอยู่กับผมในค่าย PG นะฮะ ก็ เกมนี้เป็นเกมอะไรนะอียิปต์นะเกมคล้ายๆกับแนวอียิปต์นะครับเกมมาใหม่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับไม่ใหม่มากนะ <laughs> ก็ไม่ค่อยใหม่มากสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็ไปนั่งดูเขาเล่นมานะครับ ก็เกมมันก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะแล้วผมก็ลองมาเล่นดู ไม่เข้าเลยนะครับ ทุกคนเล่นมา 2-3 รอบนะตกประมาณ โดนประมาณสัก20,000ได้แล้ว <laughs> ยังไม่มาเลยนะครับ ผมก็อ่ะอีกทีแล้วกันนะครับ มาก็มาไม่มาก็คือต้องหยุดแล้วนะครับ กับเกมนี้นะฮะ อ่ะลุยเลยดีกว่าไหม ผมโมโหมากเลยนะครับ ทุกคนผมเล่น bet 50 60 70 80มาก็ไม่เข้าเลยนะครับ ผมลองกด bet 100เลยแล้วกันนะฮะ เป็นไงให้เป็น คูณ 5,000นี่แหละ bet 100ก็ตกประมาณ50รอบถ้าไม่มาก็คือจบนะครับ ก็คือเกมนี้มันก็ ต้องมีตัวไอ้ อะไรอ่ะผมก็เรียกชื่อไม่ถูกอะฟาโลอะ ใช่ปะฟาโลหรือ คล้ายๆหมาป่าถ้ามาตกตรงตัวคูณแล้วก็ได้ คือได้นะถ้าได้นะเราก็ตกตัวคูณพอดีมันก็จะได้ตัวคูณนะ แต่ต้องได้เป็นใน คล้ายๆกับฟาโลอะนะผมก็เรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ <laughs> จะว่าฟาโลก็ไม่ใช่นะ มันเป็นคล้ายๆกับหมาป่า เนี่ยตัวเนี้ยครับ คือตัวอะไรดี <laughs> คือตัวอะไรดีต้องเรียกเขาว่าอะไรดีนะฮะ เนี่ยก็คือจะได้ตัวคูณนะผมขอเป็น auto ไปดีกว่านะครับ หมุนเทอร์โบไปเลย มาก็มาไม่มาก็จบนะฮะ ผมมองแล้วก็ ถามว่าเข้ายากไหมมันก็ยากนะ เกมเนี้ย เท่าที่เล่นมาผมก็เข้า free spin ไป รอบสองรอบก็ยังไม่แตกนะครับทุกคน หรือมันต้องรอจังหวะด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะเห็นช่องอื่นเขาเล่นก็ มาไหม มาไหมมาไหมตุกแอกตุกไม่ลงฮะ นึกว่าจะเข้า bet 100เข้าโคตรยากนะฮะ โอ้โห30รอบผมนี่ อะไรครับนี่ เฮ้ย ไม่เข้าเลย ลงทีเถอะ ตุก เอกตุก <laughs> ไม่มา เฮ้ย อะไรจะเกลือปานนั้น เล่นมา 3-4 รอบมันจะไม่แตกให้กูเลยเลยเนี่ย ผมโดนไปเยอะมากเลยนะครับกับเกมนี้ผมยอมรับเลย ดูดิ จะหมดอีกแก แต่ไอตัวฟาโลก็ไม่มา พอมาก็ไม่เข้าอะไร เกลือเกิน โอ้โห กดเองแล้วนะฮะ โหจะโดนอีกแล้ว ได้ไหม ก็ยังไม่ได้ตัวคูณ 450 ดูดิครับ มันน่าจะเข้าตัวคูณให้ผมสักหน่อยอะเนี่ย อุ้ยสวยครับดอกนี้คูณ8มาดิ 440 ไอตัว กางเขนมา เต็ม5แถวเลย กลับมาแล้วครับทุกคน กลับมา 6,000 ผมเริ่มโมโหแล้วนะกับเกมเนี่ย <laughs> เล่นไม่ค่อยแตก ปะขยับเลย 200 วัดดวงแล้วครับทุกคน งานนี้ แตกก็แตก ไม่แตกก็หมดปะ มาดิ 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 โอ้โห มาแล้ว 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 ตุกไงมา ตุกเอ็ก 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 ตุก โอ้โห มันก็ยังไม่ลงอีก โอ้โห 2 อันอีกแล้ว 1 อัน 2 อันมาละ ไอ้ลุ้นอีกทีนึง ตุลุลุกตุกตุกตุลุลุกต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 ุก ไม่ลง สวย ขอตัวคูณหน่อย คูณ5ครับ 780 มา แรงชั่ว กลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้ว ไปดิ คูณ3 ถ้าเกิดว่า bet หนักๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่มานี่แป๊บเดียวเฮ้ยคูณ6โอ้โห20คูณ6 <laughs> นี่ bet ละ200เนี่ยได้ยังไม่ถึง200เลยอะไรครับเนี่ย โอ้โหมีคูณ30โผล่ด้วย แต่ไม่ลงนะ รัวๆไปเลย โดนก็ให้โดน คูณ3อีกตัวสวยครับลงมา3แต่ลงซ้ำช่องเดิม หมดก็ให้หมดไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไม่มาเกมนี้ผม เปลี่ยนเกมเลยดีกว่า นะฮะถ้า 5,000 รอบนี้ไม่มาก็คงต้อง เลิกลาละกับเกมเนี้ยนะฮะ เห็นคนอื่นเขาเล่นแตกแตก ทำไมผมเล่นไม่แตกเลยเกมนี้ เฮ้ย นี่ผมเข้าฟรีไปยังวะเนี่ย ผมยังไม่ได้เข้าฟรีเลยนะเนี่ย โอ้โหต้องซื้อซะละมั้งอุ้ยมาครับทุกคนอุ้ย หมดจะลงมา ได้15 free spin มาดิ bet 200ด้วย ไอ้เครื่องไหม มาแล้ว โอ้โหตัวคูณอยู่ไหน โอ้โห เกลือกันใน free game เฮ้ย ใช่เหรอ โอ้โหครับทุกคน มันเค็มมากเลยเนี่ย เลย5ฟรีแล้ว โอ้โหเกิน นั่นแน่เอามั่ง คูณเท่าไหร่เนี่ย คูณ14 300กลับมาแล้วครับ ได้อีก 4,000 มา นี่เบ็ด200นะครับทุกคนยังแตกไม่ถึงหมื่นเลย เกมบ้าเกมบอ <laughs> ไม่รู้จะบ่นมันยังไงแล้วเนี่ยโอ้โห 9,000 วะผมวัดเลย400 500ดีกว่ามั้ง หรือเป็นสูงสุด 2,000 ตอนนี้เขาปรับใหม่นะ400พอ วัดไป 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 วัดไหน วัดไหนไม่รู้ โอ้โหสองอัน วัดไปดิ วัดไหนไม่รู้ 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 โอ้ย หมุนติ้วหมุนติ้ว ผมโคตรเคืองเลยเข้า free spin bet 200ได้ 5,000โอ้โห คูณ3ยังดีนะวนกลับมาที่เดิม 6,000 ไป ไป โอ้โห โอ้โห เป็นไงให้เป็นเป็นไงให้เป็นโอ้โหสองอัน โอ้ยมาแล้วได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้ว ตุ๊กแก ตุ๊กแกตุ๊ก โอ้โหไวอีกทีหนึ่ง มาเข้าให้ มับมับโอ้โห ไม่ลง จะหมดแล้วนะเฮ้ย โอ้เงินไม่พอละ200ไป โอ้โหไม่เข้าครับทุกคนโดนแล้ว ถ้าอย่างงี้ อ่ะ800ป่ะ สุดท้าย ขอแบบลุ้นๆหน่อยได้ไหม <laughs> ขอแบบลุ้นๆหน่อย โอ้80ครับต้องได้80อ่ะ ไป มาเว้ยนโมโอเคแตกนะขอร้องละเหลือ5 บาทสุดท้ายเลย อย่าเกลือ อะไรก็ได้ตอนนี้ อะไรก็ได้ เอาหมดคูณ3เฮ้ย ขอได้เถอะ โห4 คูณ 6คิดได้ไงเนี่ย เกลือไปไหม เฮ้ยเดี๋ยวคูณ15ไหม40คูณ21เอ้ยมาได้ กลับขึ้นมาเป็นพัน <laughs> ยังกลับขึ้นมาเป็นพันเดี๋ยวผมไม่มาแล้วต้องลงไป30มั้ง โอ้โห เออ อุ้ยมา ได้คูณ5เหลืออีก2หมุน กลับมาแล้วกลับมาแล้ว3,000เออโอ้โหเมื่อกี้ไม่เกือบหมื่น ขึ้นมา4,000ก็ยังชั่วแล้ว bet สุดท้ายจริงๆเลยครับทุกคน bet สุดท้ายเลย80กลับขึ้นมาได้ อันแล้วมั้ง หมดฮะ ได้5,000พอๆกับ bet 200เลย <laughs> พอๆกับ bet 200 bet 200ก็ได้5,000นะครับ เอาไงดี ลองซื้อดีไหม200โอ้ยซื้อ 15,000 เลย ไม่ไหวไม่ไหว เอา ก็ไม่พออีกจะวัดดวงแล้วครับ80อะซื้ออะไรโอ้ไม่พออีก70อ่ะ พอนะฮะ เมื่อกี้มันดวงมันยังมีอยู่ไม่โดนนะครับทุกคนเมื่อกี้เหลือแค่5 บาทสุดท้ายยังกลับขึ้นมาได้ รอบนี้ต้องวัดแล้ว ต้องเจองานวัดแล้ว เผื่อมันจะ กลับมานะครับทุกคนเมื่อกี้ดูดมาก เออ ก็ยังไม่ได้ตัวคูณนะเนี่ย ได้มาแค่คูณ3สงสัยจะเกลือ อุ้ยมาเว้ย2 อันได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ มาดิได้อยู่เออ เก็บมาอีก3คูณเท่ากับคูณ12ที่ซื้อไป5,000ยังพอได้ลุ้นอยู่ยังพอได้ลุ้นอยู่สวยครับดอกนี้ <laughs> มา เอาทีไหม แตกในไปที่วะโอ้โหไม่มาอุ้ยยังได้คูณเยอะครับ อีกทีนึงตุกแอกตุก <laughs> เฮ้ยได้ลุ้นทีนึงได้ลุ้นทีนึง ตุก ตุก แอกไม่ลงเฮ้ยได้ต่อ เฮ้ย ได้ต่อ ตุกอุ้ยไม่มาได้ต่ออุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ยมาแล้ว900อุ้ย900คูณ27โอ้โหเอาดิ พลิกล็อกครับทุกคน 26,000โอ้โห ลง ถ้างี้ลงเลย มาอีก4ตัวคูณ20ด้วย อุ้ยเอาแล้วคูณ50ฟา เท่าไหร่อีก 7,000 คือยังมีลุ้นอีก6ฟรีฮะ ขอให้เข้าตัวคูณคูณโคตรเยอะ คูณ53แล้วอ่ะ เฮ้ยอย่าเกลืออย่าอั้นขอร้องอีกทีหนึ่ง อุ้ยไป70ได้ 30,000นะ ไม่ธรรมดาแล้ว มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่เข้าคูณ สุดท้าย ได้ครับ ได้ครับ คูณจะได้ไม่เยอะ84คูณ59โอ้โห 4,000 อุ้ย 40,000 41,000อุ้ย ทำไมเบ็ด200ไม่เข้างี้วะ ลองดิ800ซื้อ 7,500 โมโหโมโห วัดนะ เบ็ด200ซื้อ 15,000 ไม่ขาดทุนเพราะว่าได้มาเยอะ เนี่ย400ดิ400ซื้อไม่ได้ครับทุกคน อ่ะ200นี่แหละ ทีแรกผมว่ากะว่าจะซื้อสัก400ผมโมโหจัดเลยเกมนี้อุ้ยได้4อันด้วย ได้4อัน18ถึงโดนตานี้ไปก็ยังพอได้มันก็เข้าให้ผมบ้างแหละนะ เมื่อกี้เบ็ด70ยังมาเลย โอ้โห อุ้ยคน คูณ100ลง เฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ย คูณ100อ่ะ โอ้โหอะไรก็ได้ตอนนี้ เฮ้ยอย่าทำงี้ดิลงมา นั่นแหละอุ้ย700คูณ123เย็ดแค่ โอ้สำลักเลยครับคน จริง 90,000 90,000อุ้ยเป็นแสนอ่ะ สำลักเลย มาอีกแล้ว โอ้ยคูณเท่าไหร่ก็ได้อะไรก็ได้ขอให้เข้าตัวคูณอย่างเดียวอะตอนเนี้ย จัดไปอีก 13,000ดูดิ โอ้ โอ้โห อือหือโอ้โหเลย <laughs> โอ้ คูณร้อยลงเฉยเลย มาไหมขอ ฟาโลหน่อยฟาโลอุ้ยมาครับ ฟาโลมาอีก590คูณ139โอ้จัดไฟจัดไปจัดไฟจัดไปอะไรเนี่ยผมพูดอะไร <laughs> โอ้ย80,000เป็นแค่ อุ้ย200,000อ่ะ โอ้โห อันละ สุดท้ายว่า อันแล้วโอ้โหไม่อันก็บ้าแล้ว <laughs> ไม่อันก็บ้าแล้ว อู้แตก201,000คุณพระ โอ้โหทุกคน จากจะหมดครับ จากเหลือแค่5 บาทสุดท้ายแล้วนะ คือช่วงแรกๆผมว่าเกมแม่งโคตรอั้นแหละ เข้าเบ็ด200ก็ไม่แตก พอมาซื้อโอ้มันต้องซื้อหรือเปล่าอ่ะ <laughs> เพราะที่แรกผมเบ็ดเองใช่ไหม แล้วมาเข้า80แล้วก็ทีนี้ก็จะซื้อ ปุ๊บจ่ายเลยครับ โอ้โห ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับผู้คนนี่ดวงล้วนๆเลยฮะ ฟุกจัดๆเลยครับ ไม่คิดว่ามันจะมานะฮะ ทั้งที่ว่าถอดใจไปแล้วว่าโอ้ยโดนแน่แล้วว่าเล่นเกมนี้มาหลายรอบแล้วนะครับ โอ้โหสุดท้ายมาฮะ โหดจะแตกแตกโหดซะด้วย แตกมา200,000สุดจัด หยุดก่อนดีกว่านะครับทุกคนผมว่าเกมมันน่าจะสุดแล้วแหละไปต่อก็ ไม่รู้จะไปไงแล้วนะครับ200,000 <laughs> โอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนช่อง Win Win Channel V300 นะก็อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะเพื่อให้กำลังใจกันทำคลิปต่อไปนะครับให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะก็คลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอเคนะฮะจะพูดอะไรต่อดีเนี่ย <laughs> ดีใจแบบดีใจมากนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ